สวัสดีจ้าครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย <laughs> ครูติ๋วก็เหนื่อยนะคะ ช่วงนี้ก็เตรียมแบบประเมินนะคะ ก็เลยแบบเงียบๆหน่อย เพราะว่าแบบทำงาน ก็เลยแบบว่าเพลียๆ <laughs> ก็เลยไม่มีคอนเทนต์ทำคลิปแล้ว ก็เลยไม่มีคอนเทนต์ทำคลิป <laughs> ว่าวกับบันทึกกับพี่น้องเอ้ยไม่ไร นี่วันนี้ครูติ๋วนึ่งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีเมนูเด็ดนี่เลย กินอาหารชั้นสูง หมกไข่มดแดงนะคะ หมกใส่หม้อ ผัดเห็ดใส่เต้าหู้ อร่อย เห็ดพันปีในตู้เย็น จะกินเมนูชั้นสูงกัน หอมมากค่ะ ติ๋วใส่ ใบแมงลัก มันพริกโดดด้วย อร่อยมากเลย ไข่มดแดงเอามาจากบ้านนะคะ <laughs> วันนั้นแบ่งกับบ่าวเบียร์ ก๋วยเตี๋ยวทอดใส่ไข่แล้วก็หมกใส่ไข่นะทุกคน แม่ใบแหย่มาให้ แล้วหาของกินให้ <laughs> หาของกินอร่อยๆให้ อร่อยมากค่ะทุกคน มาจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆมากินผัดเห็ดใส่เต้าหู้กันหน่อย เดี๋ยวมันจะงอน อร่อยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลย อ้วนแท้ เลยมีพริกด้วย มีลูกโดดด้วย ก๋วยเตี๋ยวทอดใส่ไข่วันนั้นอร่อยมากพริก มันไม่ค่อยเผ็ด ก๋วยเตี๋ยวเลือกเอาแบบอันไม่เผ็ด อากาศร้อนมากนะคะทุกคน เดี๋ยวทานเสร็จแล้วก็จะอาบน้ำขึ้นบ้านละ อร่อย เผ็ด ทั้งร้อนทั้งเผ็ดนะคะทุกคน สุดยอดจริงๆอ่ะ อันนี้ใบแมงลัก อร่อยมาก อร่อยจริงๆ มาค่ะมาค่ะ มันร้อนนะคะทุกคน กินแบบอีสานบ้าง ตุ้ย ตุ้ยตุ้ยตุ้ย